สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้อง รอบที่ 2 ของมื้อนี้ที่อัดคลิป มื้อนี้ รอบนี้นำเสนอเมนูแซ่บๆค่ะ ส้มตำปูปลาร้า ซื้อมาสั่งบอกเผ็ดๆ ร้านนี้ไว้ใจได้ความเผ็ด เผ็ดอีหลี นิยามคำว่าเผ็ดได้ดี แนวแกล้มกะนี่แหละค่ะ แนวขาดบ่ได้ ข้าวปุ้นค่ะ เส้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกระจาดนี่จ้ะ 20 บาทหรือ 15 บาทนี่แหละพี่น้อง ผักกะ อันนี้ผักกาดมั้งพี่น้อง กับผักบุ้งเพิ่นแถมมา ร้านเพิ่น แล้วก็ชะอม ตาลซื้อมาใส่ แล้วก็นี่ แตนแตนแตน นางเอกของเรา อยู่ไสละนางเอกเลย แน่ ถุงพลาสติก บ่แม่น <laughs> ดีดแท้มื้อนี้ กุ้งเต้นพี่น้อง 50 บาทเซตนี่ มันคือก้อยกุ้งเต้นแหละ แต่ว่าตาลสั่งเป็นแบบแยกมา เพิ่นก็เลยเฮ็ดมาให้จั่งซี้ มีกุ้งเต้นแยกมา แล้วก็อันเครื่องมันพี่น้อง เครื่องก้อย แต่ว่าตาลสิกินแค่โตมันนี่แหละ กินกับตำบักหุ่ง นี่ หอมส่งหอมซอยเพิ่นก็ใส่มาให้ 50 บาทเด้นี่พี่น้อง โอ้ ได้หลายอยู่เด้ แต่หอมซอยซื้อขาดทุนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อันนี้เก็บไว้ใส่ได้ อ่ะ มา อ่ะ เอาข้าวหลามเพิ่นมากิน เพื่อได้กินพี่น้อง เชฟ มา เต้นแน่บ่เต้นแน่ล่ะจ้ะ กุ้งบอกกูเต้นหลายชั่วโมงแล้วกูเมื่อย ปั๊บปั๊บ ตาลสิทยอยเทลงเนาะพี่น้อง มันสิดีดใส่ตา โอ้ เต้นอยู่ เว้าบาป อ่ะ โหยเลยจ้ะ ต้องฟ้าวกินพี่น้อง มันสิดีดใส่ตาข่อยเด้อนะ ลืมเอาถ้วยมาใส่ มาจ้ะ ประเดิมคำแรก กุ้งเต้น โคโยตี้ บ่ได้ใส่แว่นกินเนาะ ดีดปะวะ ดีดลงพื้น ย่านหมาไปกิน กุ้งสดดีพี่น้อง เด้นดงๆอยู่ หวานมาก เนื้อ ผักอันอื่นยังบ่ได้ปรุงเลยพี่น้อง จัดการกุ้งก่อน คลิปนี้บ่ได้ถ่ายอาหารให้เบิ่งต้นคลิปคือทุกคลิปเนาะ ย้อนว่าฟ้าวนำกุ้งพี่น้อง <laughs> ย้านกุ้งบ่เต้น แล้วก็ฟ้าวกับตำบักหุ่ง ย้านมันเซ็ง ก็ลงไปซื้อเอา ต่อไปข้าวปุ้นพี่น้อง มาจ้ะ มักที่สุดเลย กุ้งเต้นกับตำบักหุ่ง แซ่บ สมัยอยู่บ้านอะ ปู่ลาวไปใส่ไซไว้ ช่วงดำนาหั่นล่ะพี่น้อง ฝนตกหลายๆ ยามมื้อเช้าลาวก็ไปยามมา ได้หลาย ถ้าได้หลายก็ให้ตาลเอาใส่ถุงไปขาย ถุงละ 10 บาท ย่างเขายังบ่พ้นคุ้มหนึ่งพี่น้อง หมด ขายดี คนมักกิน ลางเทื่อย่างไปขายเห็นบ้านหลังหนึ่ง ลาวก็เหมาเอาหมดเลย แบบมีสี่ห้าถุงจั่งซี้จ้ะ ถุงละ 10 บาทหนึ่งเนาะ ได้บักหลายหนึ่งเป็นถ้วยเลย ผักกาดหยังบุพี่น้อง พ่อค้าแถมมาให้ อื้อหือ เผ็ดกว่าตาลตำ บ่หวงบักพริกร้านนี้ หอยกุ้ง บีบบักนาวใส่กะแซ่บเด้พี่น้อง เอากุ้งใส่ถ้วยแล้วก็บีบบักนาวโรยแล้วก็กินนำส้มตำ แซ่บคือกันนะ แต่ตาลบ่มีบักนาว มันก็กระเด็นไปนั่นก็เก็บมันมากินไป บ่น่าสั่งลาวเผ็ดเลย อยากกินได้หลายๆนะ กุ้งแซ่บ พอเผ็ดแล้วมันต้องสต็อป มันต้องพักเครื่องแรก แต่ตาลสิบ่ยอมแพ้ ตาลแซ่บกุ้ง เดี๋ยวหยิบมาทีละคำแล้วพี่น้อง กันมันหนี ในบักกอก ตาย ตาย ได้ไห้กล่อมกันอีกแล้ว พ่อค้าเวลาตาลบอกสั่งเผ็ดๆ เพิ่นยิ้มคือเพิ่นสะใจนี่ ตาลบอกว่า เพิ่นถามว่าเผ็ด เผ็ด เผ็ดบ่ ตาลบอกเผ็ดจ้ะ คนอีสานน่ะ แต่ว่าเว้ากลางใส่กันซื่อๆ พอตาลบอกเผ็ดจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดหน้ากุ้มกิ่มแบบ <laughs> อารมณ์แบบได้ มันตายแท้ ทุกรอบเลยพี่น้อง ตอนนั้นฝากแฟนไปซื้อ ตาลก็ถามว่า เพิ่นเฮ็ดหน้าแนวนี้บ่ เวลาสั่งเผ็ดๆ ทำเหมือนกันพะนะ แฟนว่า <laughs> คือยังเพิ่นสะใจนี่ ว่าสิได้เฮ็ดให้คนไห้ เผ็ดจ้ะ แล้วก็เฮ็ดจั่งซี้ 35 บาทพี่น้อง ครกนี่ พอกินจ้ะ อิ่มหนึ่ง กินได้สองคนหมดละ คนโคราชมั้งร้านนี่ ถ้าจำบ่ผิด เพราะว่าเคยเห็นเพิ่นคุยกับแม่เป็นภาษาโคราช ผักบ่เน้นเด้อพี่น้อง เน้นกุ้ง โอ้ย ยำถึกเปียกบักกอกหวานจ้ะ โอ้โอ้ หาผักเหี่ยวๆ มาแกล้มก่อน มันสิได้บ่ต้องทิ้ง บ่ค่อยอยากดูดปานใดน้ำ ดูดแล้วมันนั่นกระตุ้นความเผ็ดเด้อพี่น้อง ว้าย เบิร์นแคลอรี่คักมื้อนี้ เบิร์นเหงื่อ หมดแล้วพี่น้อง 50 บาท ทีแรกว่าสิเอา 100 หนึ่ง ย้านกินบ่หมด ไว้ซื้อมื้อใหม่ถ้าอยาก อีกใจหนึ่งคืออยากอันนี้พี่น้อง ข้าวปุ้นกับอันเส้นข้าวปุ้น ตำบักหุ่งกับเส้นข้าวปุ้นแห้งลวก เดี๋ยวสิซื้อมาอยู่จ้ะ เหนียวดี ลวกใหม่ๆแล้วก็ตักใส่ข้าวปุ้นแซ่บ เหนียวๆ แบบแห้งอะแซ่บ แต่ข้อเสียมันคือกว่าสิได้กินพี่น้อง <laughs> เฮ้ยอยาก แต่ว่าคิดอยากแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิไปซื้อมาไว้อยู่ โลตัสแถวบ้านตาลมีอยู่ ไหกล่อมกันอีกแล้ว กินแล้วสิไปปั่นผ้าปูที่นอน พี่น้อง ผักกาดจ้ะ คำนี้ ก้านผักกาด ซิมขาปูแล้วก่อน แต่ก็เค็มพี่น้อง แต่เห็นก้านมันเป็นตาแซ่บดี เค็มปี๋ เห็นแม่ยายนี่หรอก แล้วมักแหนขาปู หรืออันของเราบ่อันเค็มมั้งพี่น้อง มื้อหลังต้องซื้อ 100 อันนี้ยังบ่สะใจปานใด เบิ่งพี่น้อง มีแต่ตอนบักพริก <laughs> จะแม่นลาวบ่หวงบักพริกเนาะ แพงเด้พี่น้อง บักพริกอยู่กรุงเทพฯ 10 บาทได้อัน นี่แหละ ได้ประมาณส่ำเนี่ย เคิ่งถุง ถุงละ 10 บาท พริกแดงจินดา จักนาทีแล้วพี่น้อง โอ้ย 17 แล้ว 16 17 แล้ว เดี๋ยวสิสั่งลาแล้วพี่น้อง สั่งลาคลิปนี้ ขออนุญาตแหงนหน่อยนะคะ สินั่งเล็มต่ออยู่จ้ะ แซ่บ แซ่บกว่าตำเอง สินั่งเล็มกับข้าวปุ้นนี่แหละพี่น้อง เนาะ แก้เผ็ดไข่ต้ม แต่ว่าตาลก็ต้องลาพี่น้องไปหม่องนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากให้คลิปมันยาวจ้ะ เพื่อนพี่น้องบางคนนั่น เพิ่นคลิปช้าเนาะ จั่งอันหลานตาลอยู่ร้อยเอ็ดจั่งซี้ คลิปมันช้า มันก็โหลดโดน โหลดเบิ่งโดนจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า EP หน้า เมนูหน้าจ้ะ ตาลก็สิไห้ไปกินไปจ้ะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ เผ็ดๆ ค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ